มีเหตุของ พระสูตรนี้ว่า พระศาสดา ได้ยังพระธรรมเทศนานี้ให้เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีแล้ว ตรัสแก่พราหมณ์ชื่อมาคันธิยะในแคว้นกุรุอีก ตรัสที่สาวัตถีด้วยตรัสที่กุรุด้วย มีเหตุว่า ในแคว้นกุรุธิดาของมาคันธิยะพราหมณ์ชื่อว่ามาคันธิยาเหมือนกัน เป็นผู้มีรูปงามเลอโฉม พราหมณ์มหาศาลเป็นอันมากและเหล่าขัตติยะมหาศาลอยากได้นางมาคันธิยา จึงส่งข่าวแก่ มาคันธิยะพราหมณ์ว่า ขอท่านจงให้ธิดาแก่ข้าพเจ้าเถิด แม้มาคันธิยะพราหมณ์ก็ห้ามพราหมณ์มหาศาลและ ขัตติยะมหาศาลเหล่านั้นทั้งหมดว่า พวกท่านไม่สมควรแก่ธิดาของข้าพเจ้า วันหนึ่ง เวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาตรวจดูสัตว์โลก ทรงเห็นมาคันธิยพราหมณ์อยู่ในข่ายแห่งพระญาณ จึงทรงใคร่ครวญว่า จักมีเหตุอะไรหนอ ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งอนาคามิผล ของพราหมณ์ และนางพราหมณี พระศาสดาได้ทรงถือบาตรและจีวรเสด็จไปยังที่นั้นแต่เช้าตรู่ พราหมณ์ตรวจดูรูปสิริของพระศาสดาพลางคิดว่า ขึ้นชื่อว่าบุรุษในโลกนี้ ที่จะเหมือนด้วยบุรุษคนนี้ไม่มี บุรุษคนนี้ สมควรแก่ธิดาของเรา เราจักให้ธิดาของเราแก่บุรุษคนนี้ แล้วกราบทูลว่าสมณะเรามีธิดาอยู่คนหนึ่ง ไม่เห็นบุรุษผู้สมควรแก่นางจึงไม่ให้นางแก่ใครๆส่วนท่านเป็นผู้สมควรแก่นาง เราใคร่จะให้ธิดาแก่ท่าน ท่านจงรออยู่ที่นี้ พระศาสดา สดับถ้อยคำแล้ว ไม่ทรงยินดีไม่ทรงห้ามปราม พราหมณ์ไปเรือนบอกกับนางพราหมณีว่า นางผู้เจริญเราเห็นบุรุษผู้สมควรแก่ธิดาของเราแล้ว เราจักให้ธิดาแก่เขา แล้วให้ธิดาตกแต่งกายพาไปยังที่นั้นพร้อมนางพราหมณี แม้มหาชนก็พากันออกไปดู พระศาสดาไม่ได้ประทับยืนอยู่ในที่ที่พราหมณ์บอกไว้ ทรงแสดงเจดีย์คือรอยพระบาทไว้ในที่นั้น แล้วได้ประทับยืนในที่อื่น ทราบว่าเจดีย์คือรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมปรากฏในที่ที่พระองค์ทรงอธิษฐานว่า บุคคลชื่อโน้นจงเห็นเจดีย์คือรอยเท้านี้แล้วทรงเหยียบไว้เท่านั้น ชื่อว่าผู้ที่จะเห็นเจดีย์คือรอยพระบาทนั้นในที่ที่เหลือไม่มี พราหมณ์ถูกนางพราหมณีผู้ไปกับตนถามว่าบุรุษนั้นอยู่ที่ไหน จึงบอกว่า ก็ฉันได้สั่งเขาไว้ว่าท่านจงอยู่ รออยู่ที่นี้ พลางมองดูเห็นรอยพระบาท จึงชี้ว่านี้รอยเท้าของเขา นางพราหมณีกล่าวว่าพราหมณ์ นี้ไม่ใช่รอยเท้าของบุคคลผู้บริโภคกาม เพราะความที่นางเป็นคนฉลาดในมนต์เครื่องทำนายลักษณะ รอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของผู้หมดกิเลสทีเดียว ทีนั้นพราหมณ์จึงบอกนางพราหมณีว่า นางผู้เจริญเจ้าอย่าอึงไปจงเป็นผู้นิ่งมาเถิด แล้วเดินไป พบพระศาสดา จึงกล่าวว่านี้ คือบุรุษคนนั้น แล้วเข้าไปเฝ้า ทูลว่า สมณะเราจะให้ธิดาแก่ท่าน พระศาสดา ไม่ตรัสว่าเราไม่ต้องการด้วยธิดาของท่าน ตรัสว่าพราหมณ์เราจะบอกเหตุสักอย่างหนึ่งแก่ท่าน ท่านจักฟังไหม พราหมณ์ทูลว่าสมณะผู้เจริญ ขอท่านจงกล่าวข้าพเจ้าจักฟัง ทีนั้นพระศาสดาทรงนำเรื่องอดีตตั้งแต่ครั้งออกมหาภิเนษกรมมาแสดงแล้ว โดยย่อดังนี้คือพระ โพธิสัตว์ สละสิริราชสมบัติทรงขึ้นม้ากติกะ ม้ากันตกะ มีนายชนะเป็นสหาย เสด็จออกมาพิเนศกรม เมื่อมารยืนอยู่ที่ประตูแห่งพระนครกล่าวว่าสิทธัตถะท่านจงกลับเสียเถิด ตั้งแต่วันนี้ไปวันที่เจ็ด จักรัตนะจักปรากฏแก่ท่าน พระโพธิสัตว์จึงตรัสว่ามาร ถึงเราก็รู้จักรัตนะนั้นแต่เราไม่มีความต้องการด้วยจักรัตนะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านออกไปเพื่อประโยชน์อะไรเล่า เพื่อประโยชน์แก่สัพพยุตยานมาร ดังนี้เป็นต้น มารคอยเพ่งจับผิดติดตาม พระโพธิสัตว์เจ็ดปี แม้พระศาสดาทรงบำเพ็ญทุกขกริยาหกปีทรงอาศัยการกระทำความเพียรของบุรุษนั้น ทรงแทงตลอดซึ่งพระสัพพัญญุตญาณ เสวยวิมุตติสุขที่ควงไม้โพ ในสัปดาห์ที่ห้าประทับอยู่ที่ควงไม้อชปาละนิโครธ สมัยนั้นมารถึงความโทมนัส นั่งในที่หนทางใหญ่ ลำพึงว่า เราติดตามมาตลอดกาลประมาณนี้ แม้คอยเพ่งจับผิด ก็ไม่ได้เห็นความพลั้งพลาดอะไรอะไรของสิทธัตถะ บัดนี้เธอก้าวล่วงวิสัยของเราแล้ว ทีนั้นธิดามาร ทั้งสาม คือนางตัณหานางอรดีนางราคาดำริว่า บิดาของเราไม่ปรากฏ ท่านอยู่ที่ไหนหนอ เที่ยวมองหาอยู่เห็นบิดาเป็นผู้นั่ง อย่างนั้นจึงเข้าไปหา ถามว่าท่านพ่อเหตุใดท่านมีความทุกข์เสียใจ มานั้นจึงเล่าเนื้อความนั้นแก่ธิดา ธิดาเข้าไปหาพระเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระสมณะพวกหม่อมฉันจักบำเรอ พระบาทของพระองค์ พระศาสดามิได้ทรงใฝ่พระหฤทัย ไม่ทรงลืมพระเนตร มองเลย พวกธิดามารคิดว่า ความประสงค์ของบุรุษสูงสูงต่ำต่ำ บางพวกมีความรักในเด็กหญิงรุ่น บางพวก มีความรักในหญิงผู้ตั้งอยู่ในปฐมวัย บางพวก รักในหญิงมัชฌิมวัย บางพวกปัจฉิมวัย แม้พระศาสดาก็ตรัสว่าพวกเจ้าจงหลีกไป พวกเจ้าเห็นอะไรจึงพยายามอย่างนี้ การกระทำกรรมเห็นปานี้ต่อหน้าพวกที่มีราคะ ไม่ปราศจากไปจึงจะควร ส่วนตถาคตละกิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นได้แล้ว พวกเจ้าจักนำเราไปในอำนาจของตนด้วยเหตุอะไรเล่า และตรัสพระคาถานี้ว่าเชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง กิเลสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชนะแล้วจะไม่ทรงกลับแพ้อีก กิเลสใดๆในโลกจะไปตามกิเลสที่ทรงชนะแล้วไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีอารมณ์หาที่สุดมิได้ ไม่มีร่องรอย พวกเธอจักนำไปด้วยร่องรอยอะไรได้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไม่มีตัณหาที่มีเครือข่ายสั้นไปในอารมณ์ต่างๆเพื่อจะนำไปในภพไหนๆผู้มีอารมณ์หาที่สุดมิได้ ไม่มีร่องรอย พวกเธอจักนำไปด้วยร่องรอยอะไรได้ พระศาสดาจึงตรัสว่าดูก่อนมาคันธิยะในกาลก่อน เราได้เห็นธิดามารทั้งสาม ผู้ประกอบด้วยอัตภาพเช่นกับแท่งทอง แม้ในกาลนั้น เราก็ไม่ได้มีความพอใจเลย ก็สรีระแห่งธิดาของท่านเต็มไปด้วยอาการสามสิบสอง แม้ถ้าเท้าของเรา พึงเป็นเท้าที่แปดเปื้อนด้วยของไม่สะอาดไซ และธิดาของท่าน นี้พึงยืนอยู่ที่ธรณีประตู ถึงอย่างนั้น เราก็ไม่ถูกต้องสรีระ ของนางแม้ด้วยเท้า แม้ความพอใจ ในเมถุนไม่ได้มีแล้วเพราะเห็นนางตัณหานางอรดีนางราคา เพราะเห็นสรีระแห่งธิดาของท่านนี้ ซึ่งเต็มไปด้วย ของไม่สะอาด อย่างไรได้ เราย่อมไม่ปรารถนาเพื่อจะแตะต้องสรีระธิดาของท่านแม้ด้วยเท้า ในการจบพระเทศนา มาคันธิยะพราหมณ์และนางพามณีทั้งสองตั้งอยู่ในอนาคามิผล